ได้แฟนเป็นไฮโซยกกลุ่ม แก๊งเฟอร์บี้5นางเอก อวดหุ่นไม่ยอมกัน ออร่าสะใภ้ตระกูลดังทั้งกลุ่ม มิตรภาพยังเหนียวแน่นมากทีเดียวสำหรับสาวๆแก๊งเฟอร์บี้ที่รวมตัวกันมาดินเนอร์ โดยแต่ละคนนั้นมาเป็นคู่ แต้ว ณฐพรกับไฮโซณัย ประณัย นิวนิษฐากับไฮโซเซนทราพุทธ มินชลิดากับภูผาเตชะนรงค์ แมทพิรณีกับสงกรานต์เตชะนรงค์ และเต้ยจรินพร แม้ว่าเต้ยจะไม่ได้มาเป็นคู่เหมือนเพื่อนๆ แต่ก่อนหน้านี้เต้ยได้ออกมาเปิดเผยว่ากำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มนอกวงการ ซึ่งเป็นรุ่นพี่หลังจากที่โสดมานานร่วม 2 ปี โดยแต้วได้เผยภาพสาวๆแก๊งเฟอร์บี้รวมตัวกันดินเนอร์ ซึ่งทุกคนมาพร้อมหวานใจของตัวเอง แต่เต้ยนั้นชายเดี่ยว ด้านแฟนๆที่ติดตามก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ซึ่งทุกคนต่างก็เอ็นดูที่เต้ยไม่มีคู่เหมือนเพื่อนๆ แต่หลายคนก็บอกว่าพี่เต้ยไม่มีคู่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็มีเอง พี่เต้ยฮ่าฮ่าเอ็นดู พี่เต้ยเอ็นดู เอ็นดูพี่เต้ย พี่เต้ยมีแฟนแล้วค่ะ แต่ยังไม่พร้อมเปิดตัวค่ะ ซึ่งตอนนี้ทั้ง 5 สาวหัวใจไม่ว่าง เพราะมีหนุ่มครอบครองหัวใจทุกคนแล้ว แต่ทั้ง 5 หนุ่มจะเป็นใครบ้าง เรามารู้จักกับชายหนุ่มที่ครองหัวใจของ 5 สาวแก๊งเฟอร์บี้ ซึ่งชื่อแก๊งนี้นั้นมีที่มาจากการนัดกินข้าวครั้งแรก แมทเล่าว่าตอนที่ตนไปแข่งสปาร์ตันเรสที่เป็นรายการวิ่งวิบากเป็นด่านๆ ซึ่งหากไม่ผ่านด่านไหนจะต้องถูกทำโทษด้วยท่าเฟอร์บี้ ซึ่งในระหว่างทางมีคนที่อยู่ข้างหลังแมทได้พูดกับเพื่อนเขาว่าถ้าใครไม่ผ่านให้ไปเฟอร์บี้ พอเล่าให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนก็ขำพอถ่ายรูป เลยเขียนแฮชแท็กเล่นๆว่าเฟอร์บี้ ซึ่งถ้าให้พูดตรงๆการรวมกลุ่มนี้นั้นเกิดขึ้นอย่างไม่ได้ตั้งใจ เพราะไม่รู้ว่าจะได้รับกระแสจากโซเชียลเยอะขนาดนี้ และกลายเป็นว่าสาวๆนั้นได้เจอกันบ่อยเรื่อยๆ ทั้งมีแฮชแท็กเฟอร์บี้ไม่ขายฝันเพื่อเป็นการโทษว่าต้องมาเจอกันอีกจะไม่ขายฝันนั่นเอง เรื่องความสนิทของแต่ละคนก็เริ่มต้นมาจากการถ่ายละครร่วมกัน ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันมากขึ้น ทั้งยังได้เจอกันในงานของช่องอยู่เรื่อยๆ ซึ่งสาวๆมักจะได้ร่วมร้องเพลงและเต้นอยู่ด้วยกันบ่อยๆ ซึ่งอาจเป็นเพราะสาวๆนั้นมีรุ่นราวคราวเดียวด้วยกันทำให้เข้าขากันได้เป็นอย่างดี ล่าสุดเต้ยจรินพรบินลัดฟ้าเที่ยวประเทศเดนมาร์กโพสต์รูปทิปนิ้วรัวๆ ด้านเพจดังโพสต์ว่าใช่จ้ะชีเต้ยไปเดนมาร์กกะหนุ่มจ้า ไม่ต้องสงสัยจ้าว่าใครถ่ายภาพเซ็ตสดใสสดใสให้นอน หนุ่มคนนี้แม้จะไม่ใช่ดารา แต่คนในวงการรู้จักดี